โดนโดน โดนโดน แค่ลอดแห้วครับลงไปไม้เดียวกัน โดนโดนแล้ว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  โอ้โห โดนแล้วครับ เต็มปากเลย นี่ เหยื่อเล็กระดับโก๋ไม่โบก็บานครับผม Bio รอดแห้วแล้วครับ <laughs> ในวันที่ ยางรถมอไซค์รั่วครับแล้วก็เลยรถยนต์ลงมาแล้วคือเข้าได้แค่หมายสองหมายครับผม หมายที่เคยได้ก็เข้าไม่ได้เลยครับ โอเคครับผมรอดแห้วแล้วครับมาแล้ว สายก็เนี่ยครับแต่ว่ามันดูเหมือน มันแปลกๆนะเนี่ย <laughs> เนี่ย น่าจะผ่านศึกอะไรมาเยอะครับปลา แต่ก็ใช้ได้อยู่ครับผมโอเคครับผมมาแล้ว รอแถวแล้วครับผมไป ลุยต่อ ครับผมทีแรกผมว่าจะปล่อยมันนะครับแต่ว่ามันเข้าลูกตาไง ก็เลยเลือกที่จะไม่ปล่อยดีกว่าครับผม ก็ เก็บไปแล้วกันนะครับ ตัวมันก็เหมือนจะเรียวๆนิดๆนะครับผมแต่มันก็ไม่ถึงกับผอมนะครับ ทีแรกจะปล่อยมันไงแต่เห็นมันเข้าลูกตาแล้วก็เลยเก็บดีกว่าครับ ปล่อยไปก็ไม่ดีครับผมโอเคเก็บไปเลยครับผม